สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสามและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับครูเบนค่ะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของการสะกดคำที่ประสมสระโอและสระโอค่ะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ให้เพลงสระในภาษาไทย ให้เด็กๆนะคะได้ทบทวนตั้งแต่สระอะสระอามาเลยนะคะ เป็นการทบทวนสระโดยรวมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาต่อสระโอและสระโอกันต่อเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะต้องมารู้จักกับลักษณะของสระโอและสระโอก่อนค่ะ เมื่อเราเขียนออกมาแล้วนะคะ ว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะ สระโอนะคะ เมื่อเราเขียนออกมาแล้วนะคะ จะมีลักษณะที่เหมือนกับในก้อนเมฆสีฟ้าค่ะ สระโอนะคะ จะเหมือนกับที่อยู่ในก้อนเมฆสีเขียวนั่นเองค่ะ คุณครูนะคะก็มีตัวอย่างคำที่ประสมสระโอมาให้เด็กๆได้ลองออกเสียงกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูเบนก่อนนะ ฟังที่คุณครูอ่านก่อนนะคะเด็กๆ โก ฟังดีๆนะ โก อ่านว่า กอ โอ โก โต อ่านว่า ตอ โอ โต โย อ่านว่า ยอ โอ โย โป อ่านว่า ปอ โอ โป เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การออกเสียงคำแต่ละคำ เดี๋ยวต่อมานะคะ ให้เด็กๆออกเสียงตามครูเบนทีละคำนะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วออกเสียงพร้อมกันนะคะเด็กๆ โก อ่านว่า กอ โอ โก ซ้ำอีกครั้งนะคะ กอ โอ โก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ออกเสียงต่อนะคะ โต อ่านว่า ตอ โอ โต ซ้ำอีกครั้งนะคะ ตอ โอ โต เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ โย อ่านว่า ยอ โอ โย ซ้ำอีกครั้งนะคะ ยอ โอ โย เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ โป อ่านว่า ปอ โอ โป ซ้ำอีกครั้งนะคะ ปอ โอ โป เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระโอที่คุณครูเตรียมมา แต่ละคำนะคะ ออกเสียงไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นพยัญชนะและก็สระที่เราได้ทบทวนกันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูก็มีตัวอย่างคำที่ประสมสระโอมาให้เด็กๆได้ลองออกเสียงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างคำที่คุณครูนำมามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คุณครูจะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังดีๆนะ โก อ่านว่า กอ โอ โก โว อ่านว่า วอ โอ โว โน อ่านว่า นอ โอ โน โต อ่านว่า ตอ โอ โต เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำที่คุณครูนำมาออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครูทีละคำนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆพร้อมแล้ว ตั้งสมาธินะคะเด็กๆ อ่านตามคุณครูทีละคำนะ โก อ่านว่า กอ โอ โก ซ้ำอีกครั้งนะคะ กอ โอ โก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ โว อ่านว่า วอ โอ โว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ซ้ำอีกครั้งนะคะ วอ โอ โว เยี่ยมค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ โน อ่านว่า นอ โอ โน ซ้ำอีกครั้งนะคะ นอ โอ โน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเบนไปด้วยนะ โต อ่านว่า ตอ โอ โต ซ้ำอีกครั้งนะคะ ตอ โอ โต เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระโอที่นำมาออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย ระหว่างที่เด็กๆมีเวลาว่างนะคะ ให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการทบทวนพยัญชนะสระนะคะ ให้ขึ้นใจเลย ตอนเราเปิดเทอมมาเนี่ย เราจะได้ต่อยอดความรู้ได้เลยนะคะเด็กๆ หลังจากนี้นะคะ ครูเบนก็ได้มีใบงานเสริมทักษะวิชาภาษาไทยนะคะ มาให้เด็กๆเนี่ยได้ทบทวนความรู้หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ใบงานแรกค่ะจะเป็นการให้นักเรียนนะคะ เขียนตามรอยปะตามที่กำหนด โดยรอยปะนะคะจะประกอบไปด้วยสระโอและสระโอนั่นเองค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเขียนให้ชินมือแล้วก็รู้จักลักษณะของสระโอและสระโอเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นงานที่สองค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะแล้วหัดอ่านตามทีละคำนะคะ โดยคุณครูจะมีทั้งสระและพยัญชนะมาเป็นแบบให้อยู่ด้านหน้านะ ว่าแต่ละตัวเขียนอย่างไรนะคะ ต่อไปด้านหลังนะคะที่เห็นเป็นเส้นบรรทัด แล้วก็มีคำสีเทาๆอยู่นะคะ ที่เป็นตัวบางๆนะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนตามเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆเขียนตามแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยออกเสียงอ่านตามทีละคำด้วยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจการสะกดคำไหมนะ เขียนแล้วอ่านตามทีละคำด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมติดตามคลิปคุณครูเบนนะคะ ตอนต่อไปด้วยนะ ว่าจะมีอะไรที่สัมพันธ์กับคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเบนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย